ตอนเช้าจะไปขายของที่โรงเรียนบ้านน้ำลี บ่ายโมงก็จะมาขายของที่สวนที่เลือกทำสองอาชีพนี่คือ โดยส่วนตัวชอบ ISUZU ประหยัดน้ำมันรถคันนี้เป็นรถคันแรกจ้ะที่เลือกสี่ประตูคือไปไหนเป็นครอบครัวใหญ่จ้ะ รายได้บ่มั่นคงแต่ออกรถบ่ได้ใจคนค้ำไฟแนนซ์ผ่านง่ายค่ะ ชื่อนงเยาว์แสนหลวงค่ะตอนนี้อายุสี่สิบปีอาชีพหลักขายของที่สวนน้องพลอย สวนน้องพลอยนี่มาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลจ้ะเพราะว่ามันมีน้ำคลองให้เล่นได้ตลอดทั้งปี จุดเริ่มต้นนะคะตอนแรกเป็นพื้นที่ว่างเปล่าลองคิดอยากจะทำดูก่อนค่ะก็เลยมาพัฒนาให้เป็นที่ท่องเที่ยว ก็ประสบความสำเร็จเป็นที่แรกของอำเภอท่าปาค่ะ สวนน้องพลอยแก่งไทรงามจ้ะเป็นสถานที่ให้ เล่นน้ำกางเต็นท์มาปิกนิกตอนกลางวันคนละยี่สิบบาทแล้วก็มากางเต็นท์กลางคืนคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะมีเต็นท์ให้เจ้าหลังละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมเครื่องนอนจ้ะสวนน้องพลอยจะอยู่แก่งไทรงามอำเภอท่าป่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ส่วนมากตอนเช้าจะไปขายของที่โรงเรียนบ้านน้ำลีคือขายของกับทำกับข้าว ประมาณบ่ายโมงก็จะมาเปิดร้านที่สวนแล้วก็ มาทำขายของที่สวนอาชีพเป็นหลักที่เลือกทำสองอาชีพนี่คืออาชีพนั่นก็กว่ามาแน่นอนอันนี้ก็มาแน่นอนก็เลยทำควบกันไปทั้งสองอาชีพก่อนจ้ะ หลังออกรถมาแล้วใจดีค่ะเพราะสวนน้องพลอยเป็นพื้นที่เขา รถคันนี้เป็นรถคันแรกจ้ะที่เลือกสี่ประตูคือไปไหนสะดวกสบายไปไหนเป็นครอบครัวใหญ่จ้ะหลายคน ก่อนออกรถบ่มีความกังวลอะไรอย่างเลยจ้ะเอกสารคือผ่านทุกอย่างโดยส่วนตัวชอบ ISUZU ประหยัดน้ำมันสี่ประตูนี่ตอบโจทย์แล้วจ้ะ ตอนแรกก็จะไปดูรถแล้วก็ไปเจอเซลล์ตองพอดีบริการดีจ้ะดีทุกอย่างตั้งแต่เลือกรถจนถึงเอารถออกมาจ้ะ
เซลต๋องออกง่ายไม่ค้ำครับ
ถ้าใครสนใจติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ISUZU ใช้ดีบอกต่อ